โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ต้องยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ในเกม Roblox ใน map พายเรือข้ามแม่น้ำท่านผู้ชมก็แบบนี้อาจจะเปิดมานานแล้วนะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะเข้ามาดูเข้ามาเล่นแล้วก็มาดูอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมแบบนี้เห็นคนเล่นเยอะอยู่นะแต่ก่อนนะตอนนี้แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะผมเลยแบบเข้ามาดูอัปเดตนะท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาดีเพื่อนพายอย่างนี้เหรอเหมือนเขาจะให้เราพายไปทางนี้ใช่ไหมไหนลองพายไปดิ มี auto ไหมเนี่ย auto พายนี่ปะโอเคสวยงามตอนนี้ speed เราอยู่ประมาณ200 200กว่า300ครับคุณผู้ชม โอเคเอ้ย speed นี่ speed เราอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือความเร็ว boost ความเร็วโอเคเหมือนเขาจะมีให้เราสุ่มขอดีๆแล้วกัน อู้ได้250 win ว่ะ โอเคก็ยังดีนะผู้ชมไม่รู้ win จะไปทำอะไรนะตอนนี้ เฮ้ยมัน trade กับเพื่อนได้ด้วยเหรอ โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้เรือเราช้ามากเลยนะ ของเติมเยอะแยะไปหมดเฮ้ยมีอัพมีรับตรงนี้ด้วยรับมา โอเคเมื่อกี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งเรียบร้อยความเร็วเริ่มเพิ่มนะตอนนี้ผมพายอยู่ประมาณตรงไหนวะโอ้โห ยังไม่ถึงอันที่3นะไม่มีกี่อันเนี่ยอย่างเยอะเลยนะผู้ชมเดี๋ยวถึงอันที่3เราพอก่อนละกันเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเดิมเรา โอเคเรียบร้อย teleport กลับยังไงวะ โอเคกลับเรียบร้อยตอนนี้เรามี win อยู่ประมาณอ๋อฝึกความเร็วตรงนี้โอเค อ๋อใช้ win เพื่อซื้อสัตว์เลี้ยงเหรอเรามีเท่าไหร่วะมีอยู่300ใช่ไหม ไหนลองสุ่มไปสักอันหนึ่งดิ ขอตัวดีๆแล้วกัน โอเคได้เพิ่มมาตัวหนึ่ง ขออีกสักรอบอีกสักรอบ ตัวดีหน่อยได้ไหมครับลูกพี่ลูกพี่ขอตัวดีๆหน่อยครับ โอ้โหได้แต่ตัวไม่ดีอ่ะท่านผู้ชมทำไงดีวะ โอ้ยได้ตัว legend สวยดิ หมดยังวะเนี่ย โอเคน่าจะหมดแล้วปะเออเหลือ60ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ใส่ตัวที่ดีที่สุดโอเคเรียบร้อยแล้วก็ฝึกความเร็ว ตอนนี้เราบวกทีละเท่าไหร่วะเนี่ยอันไหนของเราวะแป๊บนึงนะ ของเรา1,000ป่ะ น่าใช่นะผู้ชม โอเคของเรา1,000เพื่อนพายเร็วยังวะ อันต่อไปใช้2,000โอเคฝึกใหม่เรียบร้อยเฮ้ยถือว่าเราไปเร็วนะท่านผู้ชมเอาดีต่อไปใช้เท่าไหร่นะใช้เป็นล้านเลยเหรอพี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ตรงนี้12,000 12,000 12,000 12,000ก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ยเราสุ่มอันนี้ได้อีกรอบ ขอของดีๆหน่อยได้ไหมโอ้ได้แต่วินนันกากท่านผู้ชม เฮ้ยเสียดายเสียดาย แล้วก็ซื้อโอ้เมื่อกี้ลืมเอาวินไปเอ้ยเราซื้อได้นี่หว่าโอเคซื้อสวมใส่เลยเรียบร้อย อันนี้คืออะไรเอ่ย ตัวละครเหรอโอ้โหมีเยอะมากนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราพายทีละ200นะเอาดี โอเคเนี่ยเราลองเฮ้ยคนเพื่อนอ่ะรับไปไหน600 win 650 win rebirth ได้ทีหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่เรารับได้ยังเอ่ยรับ win ได้อีกอันหนึ่ง นักพายเรือเท่าไหร่เรือ300ว่ะ แต่ตอนนี้เราไปเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ไปอย่างช้าเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ต้องอะไรเนี่ยต้องเล่น5 ทีถึงจะอันนี้ได้หรอ โอเคโอเคถือว่าเข้าใจได้ มีคูณ3เอ้ยคูณ2บวกสัตว์เลี้ยง3โอ้โห ทำไมของเติมแบบนี้เยอะจังวัวเฮ้ยตอนนี้เรามีวินอยู่300แล้วว่ะ เอาดีโอ้โหเพื่อนแม่งไปโคตรเร็วเลยนะ โอเค speed เราสูงสุด 10,000 แล้วผู้ชมแต่ตอนนี้ยังช้าอยู่นะ ทำไมวินมันได้น้อยอย่างวะ เฮ้ยไม่ทันแน่เลยหมดเวลาก่อน โอเคเรียบร้อยได้มา300กว่า win 300กว่า win ซื้ออะไรเอ่ย ซื้อนี่หนึ่ง เฮ้ยลืมสวมใส่ด้วยสวมใส่ปุ๊บ แล้วก็ เหลืออยู่80กว่าว่ะตัวกากเลยดีกว่ามาก่อนมาก่อน เอาคนพายช่วยพายเรือมาท่านผู้ชมโอเคลองไปดิ เอาว่าเยสเยสเอ้ยเราต้องไปฝึกก่อนเปล่าเอาไม่เราไปฝึกก่อนไปฝึกก่อน โอเคดูดิฝึกได้ทีเท่าไหร่เนี่ย ได้ทีละ200เท่าเดิมว่ะ โหนี่เรืออะไรวะเนี่ย ฝึกใหม่ดิ โอเคตอนนี้ทีละ300นะผู้ชม6 Robux หรอ โอ้น่าสนอยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมไม่มี Robux นะตอนนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้แต่ละอันมันถูกมากนะไม่มี Robux อะทำไงดีต่อไปด่านต่อไปต้องใช้ rebirth 10 ครั้งเลยผู้ชมแล้วก็นี่500,000โอ้โหถือว่าเยอะนะเอาดี ตอนนี้พายเท่าไหร่เนี่ยต่อไปฝึกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ยังไม่ได้เหรอไหน rebirth เอ้ยไม่ใช่ดิ สัตว์เลี้ยงก็ใส่อันที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมมาคูณน้อยอย่างวะ ไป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  let's go let's go คนช่วยพายใช้ 1,000 นะท่านผู้ชมโคตรเยอะ นี่ เล่น16 นาทีสุ่มได้รอบนึงว่ะเอาดีโอเคโอเคโอเค ตอนนี้30,000 40,000แล้วโอเคเรียบร้อยตอนนี้มา40,000แล้วท่านผู้ชม40,000 40,000 40,000แล้วตอนนั้น ไปไป let's go let's go พาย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  โอ้โหนี่แม่งพายทีละสองเอ้ยพลัง 2B ท่านผู้ชม power 2B โคตรเยอะ แต่ของเรายังไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ เรื่องแรกเท่าไหร่อ่ะ ไหนดูนี่ดิ โอ้โหภารกิจเยอะเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้50,000แล้วท่านผู้ชมประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อยากสุ่มอยู่นะแต่มันไม่ได้ว่ะ ของเราไม่กากเกินเฮ้ยอะไรวะเพื่อนอ่ะโอ้โหเพื่อนไปอย่างไวนะผู้ชม ไปไปไปแข็งเปล่าแข็งเปล่าไอ้หนูแข็งเปล่าไอ้หนู ไอ้เรือสีฟ้าเรืออะไรวะอ๋อเรือกากเลยนี่หว่า เอาไปใช้เรือนี่ใช้วิน โอ้มันใช้ win เยอะมากเลยอะแต่ละอัน ตอนนี้ได้มา130 win ละ มีอะไรช้อปปิ้งบ้างเนี่ย ตุงตุงตาฮูล่า ของเติมมันเยอะจังวะแบบนี้ โอ้โหของเติมโคตรเยอะ ฮะ คูณเยอะจังวะ คูณเยอะเกินนี่ ไม่คูณ9 9 9 ล้าน99 ล้านอะแล้วมันไม่รู้คูณอย่างเยอะเลย เดือนหนึ่งทันใช่ไหมโอเคทัน อีกการทันไหมเนี่ย เหมือนจะทันอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยทันทันทันอย่างนี้ทัน โอ้โหทำไมแต่ละคนไปเร็วอย่างวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มาจากไหนวะน่ะ โอเคเตรียมพาย โอ้ต้องรออีกว่ะ เมื่อกี้เรือนั่นอย่างโหดท่านผู้ชม ไป let's go พายได้ยังวะ ไปไปไปไหนลองดูดิรอบนี้มันจะได้สักเท่าไหร่วะ ขอแบบเยอะบึ้มบั้มซัมเบ้เลยป่ะ ว่าเมื่อกี้ ขออนุญาตรับของหน่อยแล้วกัน speed มา 1,000 มาตอนนี้ทำไมก็ไม่รู้ โอ้ยทำไมมันได้ยากจังวะเนี่ย ไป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  เอาดีถ้าแบบนี้ไม่ได้ใส่เติมก็ต้องแบบเล่นนานอยู่นะท่านผู้ชม เอากว่าจะได้แต่ละ win คือแบบ ช้ามากอะ ไม่นั่นไปเร็วอย่างนั้นอะ ใช้เรืออะไรวะ ไปโคตรไวนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เราอยู่ถึงไหนเนี่ย อันที่15ได้มา29 win ตอนนี้อุ้ย300 win แล้วตอนนี้ วิ่งไอ้พายไปตูนพายไปตูนจะมาวิ่งอะไรล่ะ ไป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  โอเคตรงนี้ไม่ยากนะ อันนี้ได้เท่าไหร่วะลืมดูเลย ต่อไปน่าจะได้ประมาณ50ป่ะ อุ้ยตอนนี้ speed เราก็จะถึงจุดสูงสุดแล้วเรียบร้อย speed ถึงจุดสูงสุดแล้วทันไหม โอ้โหไม่ถึง50ด้วย49จะบ้า อันนี้เราทันไหมวะ น่าจะทันอยู่ปะ น่าจะทันอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โหอุ้ยวายพายไป ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ เรียบร้อยอุ้ยนี่ได้ถือว่าได้เยอะอยู่ไหม กลับเลยแล้วกันนี้เหมือนจะไม่ได้แล้วละ จะสุ่มดีไหมวะ ใกล้จะ rebirth ได้แล้วนะ rebirth มันบวกอะไรวะดูหน่อยดิ บวก speed 10% ว่ะ ลองรอ rebirth ดูแล้วกันนะผู้ชมโอเคตอนนี้ผมขออนุญาตพาย เพิ่มพลังในการพายก่อนตอนนี้พายทีละ300นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะ โอ้โห อันไหนวะที่เรากดตัวนั้นอันฟรีอยู่ไหนวะอันนี้ปะ โอเคนี่จะครบ15 นาทีละ โอเคเราไปพายดีกว่าไปพายดีกว่าไปพายดีกว่า ได้ rebirth นะผู้ชม นี่แหละของอันแต่ละของไอแต่ละอันของเพื่อนโคตรเท่เลยเรือ โอเคพายไปพายไป โอ้โห หรือว่ายังไปช้านะผู้ชมดูเรือเพื่อนอีกไปโคตรเร็วเลยนะ ของเรามันยังช้าอยู่นะ โอ้โหยังไม่ได้เลยนี่หว่า กงล้อส่งได้ยังเนี่ย โอ้หมดแล้วกงล้อหมดสิทธิ์ของคุณแล้ว ไม่เป็นไรนะผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ลงเลี้ยงอะไรพวกนี้ อันนี้น่าจะเทรดได้แล้วป่ะ อันนี้อ่ะ ไม่ใช่ดิอยู่ไหนวะเทรด ยังไม่ได้นะผู้ชม โอเคพายไปก่อนแล้วกัน โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถ้าผ่านนี้น่าจะได้แล้วป่ะ น่าจะ rebirth ได้แล้วนะท่านผู้ชม จะ rebirth ได้แล้ว จะ rebirth ได้แล้วนะจะ rebirth ได้แล้วนะ rebirth เฮ้ยกดผิดไป skip เฉยเลย โอเค rebirth แล้ว rebirth แล้วพลังไม่หายวะ อันนี้ก็หวานเจี๊ยบเด็ rebirth พลังไม่หาย เสร็จจูเสร็จจู เสร็จผมนะครับน้องๆอันนี้ก็ได้ละ โอเค น่าจะต้องกลับแล้วปะ โอเคเรากลับก่อนแล้วกัน โอเคมาต่อไปขอไม่ใช่ฝึกต่อ นี่ทีเท่าไหร่ทีละ400นะผู้ชม อันนี้ใกล้ได้แล้ว ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วว่ะโหดปะวะ โอ้โหไม่ค่อยโหดนะผู้ชมก็ว่าดีกว่าอันเดิมแล้วกัน ประมาณนั้นนะผู้ชม นี่พายได้70,000เฮ้ยนี่ได้แล้วปะก็ยังอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะได้ละ โอ้ได้เหรียญมาแล้วเหรียญไปทำอะไรเอ่ยเหรียญสุ่มไอ้นี่เหรอใช่ไหม เฮ้ยเหรียญสุ่ม lucky block ว่ะ น้ำยาคูณ2เอามาทำอะไรเอ่ยน้ำยาคูณ2ไม่อยากได้ อันนี้ได้แล้วได้เวลาสุ่มตัว ของโหดหน่อยนะของโหดหน่อย ได้ epic ว่ะ epic ก็ถือว่าดีว่ะ โอ้มันเป็นสัตว์เลี้ยงกากนี่ท่านผู้ชมไอ้บ้า โอ้โดนหลอกท่านผู้ชม โอ้โหไว้สุ่มไอ้นี่ทีหนึ่ง สุ่มดิ มันก็ได้แต่วินอะเออเหอะ เป่าเราอยู่ไหนวะ หรือว่ามันกดใช้เลยวะ อ่ะฝึกหน่อยฝึกหน่อย โอ้โหได้ตัววินนะท่านผู้ชม แล้วข้างล่างมันรับไม่ได้เนี่ยไม่ให้กูรับเนี่ยไอ้รั่ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่น้ำยามาน้ำยาไหนวะ อ้าวหาน้ำยาไม่เจอน้ำยาหายเฉย หากระเป๋าไม่เจอวะ นี่ล็อกอิน โอเคท่านผู้ชมแบบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแบบนี้ก็ ลองเข้ามาเล่นให้ดูเฉยๆนะว่ายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าก็ยังมีคนเล่นอยู่นะท่านผู้ชมใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นตามเลยนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเค see you again.